สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาแสดงความยินดีกับน้องชายนะครับ เสี่ยตี๋พัทยา ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่บ่อวินเขาขยายชลบุรี
บ่อวินชลบุรี
แมนครับผม
ครับผมเมื่อนี้เอาบ่อไทยดีกว่าเนาะจะเป็นการสื่อสารให้คนหลาย ๆ ภาคได้ดูกัน
แมนครับผม
วันนี้เรามาแสดงความยินดีกับน้องชายเสี่ยตี๋คือเป็นก้าวแรกเนาะคือการทำธุรกิจ
แมนครับผม
คือนี่คือธุรกิจอีหลี
ใช่ครับ
นอกเหนือจากการขายเสื้อคือนี่คือธุรกิจแรกของเสี่ยตี๋พัทยาก็คือทำสีรถ
แมนครับ ใช่ครับ แมนครับ
นะครับ หรือว่าเวลาเขาไปส้นมาเคมที่นี่ได้เลยทำสีรถเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ไม่ใช่รถตีใช่ไหม
แมนครับผม แมนครับ เป็นรถหุ้นส่วนมู่กัน
อ๋อนี่รถมูกันสีสมเหมือนกันเนาะ
รถมู่กัน แมนสีสมด้วยกัน
สีสมเหมือนกันเรามาดูอู่รถของตีพัทยาคืออู่ทำสีรถมา
ไปเราจะให้ดูนะครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างนี้ก็ทำจากอู่นี้ใช่ไหม
แมนครับอันนี้เฮ็ดเองเลยยูนี่เลย
คันแดงนี่ก็เหมือนกันเนาะ
คันแดงก็เพิ่งทำแต่ยังไม่เสร็จ
นะครับ นี่คือการยืนยันว่าอู่นี้ของตีจริง ๆ ก็คือนี่ดูป้ายนี้ชื่อ
AM Shop
AM Shop
and
and เสี่ยตี๋พัทยา
เสี่ยตีพัทยาใช่ครับ AM นี่ชื่อเพื่อนกันที่หุ้นด้วยกัน
อ๋อเนี่ยมันนะเห็นอยู่เมื่อกี้ไปไหนละ
แมนครับ ฮะให้เอาให้อะไร
เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ดูแลงานมั้งครับนี่คือ
ดูแลงานอยู่
นี่ครับสีส้มกำลังมาแห้งเลยเนี่ย
แมนครับสีส้มกำลังเยอะนะ
กำลังมาแรงเลย
เนี่ยนะครับผม
นะครับลงทุนเบิร์ดหลายบันไดตี
เบิร์ดหลาย M อยู่ไอ้หลาย M อยู่
หลาย M อยู่ใช่ไหมเนาะ
ใช่หลาย M อยู่แต่ว่ามันไม่ใช่เงินของผมคนเดียวมันเป็นเงินของหมูน้ำ
หมูนำตอนนี้คือตีย้ายมาพักที่นี่แล้ว
แมนเฮ็ดน้ำกันนะ ใช่ครับตอนนี้ก็คือย้ายจากสุรินทร์มาพักที่นี่เพื่อที่จะมาดูแลธุรกิจเองแมน
ธุรกิจมันคือก้าวแรก
คือก้าวแรกแล้วก็เป็นภารกิจแรกในชีวิตด้วยที่เพิ่งสร้างมันขึ้นมาทำมันขึ้นมาด้วยลำแข้งแมนครับ
อ๋อไอ้ขออวยพรให้ตีประสบความสำเร็จเด้อ
ขอบคุณหลาย
เอาอีหลีเนาะเฮา
บอกแค่มากก็ดีใจแล้วเอาอีหลีบอกจากใจเลย
แค่มากก็ดีใจบอจริงๆก็
แมนแค่เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว
เวลาไอเปิดร้านลาบตัวกับไปรีวิวซอยไอเด้อ
<laughs> จัดไป
ได้ยินว่าจะทำข้างหลังอีกใช่ไหม
ข้างหลังอีกเร็วๆนี้ก็จะทำโครงสร้างขึ้นใหญ่ๆแล้วก็จะเอาห้องพ่นสีลงอีก2ห้องเพราะว่าตอนนี้
ลูกค้ามันล้น
ลูกค้าจองคิวเยอะมันล้นแล้วคราวนี้มันมีห้องพ่นห้องเดียวมันทำไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ
เราช่างก็มีไม่เยอะเพราะว่าห้องมีห้องเดียวรับช่างเยอะไม่ได้ ตอนนี้งานมันล้นแล้วครับต้องขยายข้างหลังแล้วก็เอาห้องพ่นลงอีกเพื่อที่จะให้งานรันเร็ว
เนี่ยเห็นไหม เวลานี่คือรับเคลมประกันหมดใช่ไหม
รับเคลมประกันหมดอันนี้ก็รู้สึกว่าใช่เนี่ยครับ
รับเคลมประกันหมด อันนี้คือเคลมประกันหมดทั้งนั้นเนาะนี่เนาะใช่ไหม
แมนครับผมแมน
นี่เขาทำสีขาวนะ
สีขาวเฮ้ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าสีอะไรแต่ว่าคันข้างในอ่ะตอนนี้กำลังลงสีอยู่มีเป็นสีเขียว
ขาวมุก อันนี้เฮ็ดยังครับเฮ็ดสียังครับนี่อ๋อนี่ทำสีเขียว
สีเขียวสีเขียวเนาะสีเขียว
นี่ทำสีเขียวนะครับ
สีเขียว
อันนี้คือสีรองมันใช่ไหม
ป้าเดี๋ยวพาไปดูในห้องอบดีกว่าไอ้เนาะเราจะได้ดูสีว่ามันสดแค่ไหนเนาะ
ไป โอเค
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเนี่ย
เรามาดูห้องอบกันนะครับ
ห้องอบของเรามันจะหลายปีแล้วมันจะเป็นห้องมือสองซื้อเขามา
อ๋อ
ใช่
แต่ว่าเราจะทำใหม่อยู่ใช่ไหมห้องอบ
จะซื้อลงอีกสองห้องห้องใหญ่ลงข้างหลังแล้วก็ขยายโกดังขึ้นใหญ่ๆ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เราจดชื่อบริษัทนี้เรียบร้อยแล้วมันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้ว
อ๋อ
นี่ไง
นี่เนี่ยครับนี่สีเขียวคันนี้
พร้อมเลยใช่ไหม
มาดู สุดยอด
อันนี้แค่เพิ่งลงไป2รอบสีเขียว
คือตอนนี้เขาทำสีอยู่เราไม่อยากเข้าไปนะเพราะว่าเดี๋ยวหายใจไม่ออก
ใช่ แม่น <laughs> เป็นสีเขียวมุกทองไดมอนด์นะครับตอนนี้ก็เฮ็ดทั้งสีเดิมโรงงานแล้วก็สีสิ่งความหมายเดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงานข้างหลังว่าทำไมคนถึงมาที่นี่เยอะนะครับผมเดี๋ยวให้ดู
นะครับ ครับ เอามาดูรถจอดเพียบเลยนะอู่เนี้ยรถจอดเยอะมาก
ใช่ เพราะอะไรคนถึงมาเยอะนะครับผมก็ลองพิจารณาเอาว่าเพราะอะไรนะครับผมนั่นแหละถ้าผลงานเราออกไปไม่ดีนะครับคนก็จะไม่มาทำกับเราถ้าผลงานออกมาดีเมื่อไหร่ปุ๊บคนก็จะบอกต่อแล้วคนก็จะมาเยอะเองนะฮะ
เอาไฟ ไฟ เคลมประกันที่นี่ฮะ ซ่อมเอง อันนี้ <laughs> ไม่ได้เคลมประกันซ่อมเองด้วย
ซ่อมเองด้วยงานเต็มกราฟเลย
จังมาบัดเนี่ย นี่ครับคือรถที่มาจอดรอทำหรือว่าเราทำแล้ว
อันนี้รอให้สีก็ได้ยาวเลย
อ๋อมารอทำมารอให้สีเนาะ
รอทำสีใช่นั่นคันนั้นก็หนักเลยเห็นไหมครับนั่น
อ๋อคันนั้นน่าจะ
ชนมาหนักเลย
คือเราดึงเราเคลมเราอะไรหมดเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือเราเบิกอะไรแท้ทั้งคันแล้วก็เอามาใส่ให้หมดเลยแล้วก็ทำสีใหม่ด้วย
อ๋อ คันนี้เนาะ
ใช่ครับเนี่ยคันนี้หนักเลย
อ๋อคือเราไม่ได้ทำแค่สีเนาะเราทำทุกอย่างนะ
ใช่ทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่าง
รับเคลมประกันใช่
รับเคลมประกันหมดนะครับรับเคลมประกันหมดนะครับ
ใช่ ทุกอย่างนี่ครับเยอะมากๆเลย เราทำสีทั้งนั้นเลยเง่าหลาเลย
โอ้นี่คือจองทำรอทำสีทั้งนั้นเลย
ใช่ไอ้แต่วันนี้คนที่จองไว้ในใบจองตอนนี้คือเกือบ100 คันแต่ว่าเรายังไม่ให้เอามาจอดเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะไม่มีรถใช้
อ๋อเรามาจอดเราขี้เกียจรับผิดชอบด้วยเนาะ
ใช่ <laughs> พอใกล้ถึงวันเขาเรียกเขามาจอด
<laughs> ปาตีกิจการขอให้รุ่งเรื่องนะนี่เนาะ
เงาครับไป
เนี่ยตรงนี้ก็จะทำใช่ไหมจะทำ
ข้างหลังก็จะทำเป็นโกดังขึ้นใหญ่หมดเลยทำเป็นโครงสร้างใหญ่ๆเลย
โอ้หลายล้านเลยนะ
หลาย <laughs> เอ็มอยู่ <laughs> ต้องกัดฟันทำใช่เพราะว่ามันเป็น
เราต้องกัดฟันทำมันให้ได้นะ มันเป็นอนาคตของเรา
ความเป็นอนาคตของเรามันจะหาเลี้ยงเราในอนาคตให้ได้
ตอนนี้ตีก็ไปมาระหว่างสุรินทร์กับชลบุรี
แม่นครับไอ้ขึ้น
อย่างละครึ่งเดือน
ใช่อย่างละครึ่งเดือน
ก็คือเราอยู่สุรินทร์เราก็ต้องไปทำงานของเราก็คือคอนเทนต์
ใช่ ใช่ครับผมถูกต้อง
เพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างเอื้อกว่าเนาะบ้านนอกเนาะ
แม่นครับ
ทำคลิปในเมืองทำยากนะครับนี่ก็คือธุรกิจของตีพัทยานะครับผู้ใดอยากเฮ็ดสีรถใหม่ประกันไหนเขาเรียกว่าเข้ามาติดต่อได้เลย
แม่นถูกต้อง แม่นครับรับทุกประกันเลย
รับทุกประกันนะครับ
แม่นครับสีเดิมสีสิ่งทำหมดรับแปลงหน้ามิวด้วยทุกอย่างเลย
รับเคลมประกันนะครับ ครับทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
นะครับ
รับจบทีเดียวเลย
ไอ้ว่าธุรกิจต้องไปได้ดีแน่นอนเลยอูอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ
บ่อวิน ใช่ครับตรงเขาขยายก่อนถึงตลาดนัดเขาขยายบ่อวิน
อ๋อ
ประมาณนี้
มีสองทางติดต่ออยู่เนาะ
ก็เมื่อกี้ก็ค้นหาตามป้ายที่เห็นหน้าร้านเมื่อกี้เลย
นั่นบ่
AM Shop and เสี่ยตี๋พัทยา
แค่นั้นนะใช่ไหม
แมนเดี๋ยวมันขึ้นเองประมาณนั้น
อยู่ใน Google Map นะครับ
แมนยังได้ขึ้นไปแล้วเห็นเลย
FC ที่เบิงนะครับผู้ใดอยากเห็นรถอย่างก็ฝากน้ำเด้อนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณพี่อ้อครับ
ครับผม
ของแท้